รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ขึ้นโลโก้ช่อง เก้า MCOT HD ขึ้นข้อความได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ขึ้นโลโก้บริษัทคิดซนพลัสจำกัด กราฟิกเคลื่อนไหวไปตามท่ามกลางตึกสูงระฟ้า ตรงกลางมีจอ แอล อี ดี ด้านในปรากฏภาพผู้เข้าแข่งขัน และ commentator ในรายการ ขึ้นโลโก้สื่อยอดนักสืบ Season สอง ในสตูดิโอ ล่ามภาษามือ บอย เค้ก ก้มหัวสวัสดี
คุณผู้ชมสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบ Season สอง รายการของเรานะครับจะเปิดโอกาสให้กับคนพิการนะครับทุกประเภทได้มาโชว์ความสามารถและก็ศักยภาพกันบนเวทีแห่งนี้และมาตอบคำถามครับเกี่ยวกับสิทธิและก็สวัสดิการของคนพิการนะครับวันนี้ครับอยู่กับผมบอยเจษฎาครับและเคครับและวันนี้ล่ามภาษามือครับกับพี่ปายฝันครับ
แล้ววันนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเป็นคนหูหนวกสองท่านนะคะ ก็ได้ผ่านเข้ารอบแล้วนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ ที่จะเข้ามายืนในจุดจุดนี้ได้นะคะ
ถูกต้องครับเค้กครับต้องบอกว่าไม่ง่ายจริงๆนะครับแอบย้อนกลับไปซีซั่นหนึ่งหน่อยได้ไหม ซีซั่นนั้นเค้กทำอะไรบ้างเอ่ย
ตอนนั้นนะคะ เค้กนะคะก็ทำการแสดงค่ะ
อื ม
ก็จะต้องตอนนั้นตื่นเต้นมากเลยนะคะ ตอนนั้นก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะต้องเอ๊ะเราต้องแสดงยังไงให้มันดีที่สุด จะต้องคิดโชว์ยังไง เราก็จะต้องมีการฝึกซ้อม ฝึกฝนแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทำการแสดงได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะคะ
วันนี้ให้เค้กแสดงหน่อยได้ไหม เอาเป็นแบบบทนางเอกเลยแล้วกันเดี๋ยวผมนี่เป็นนางร้ายให้นางเอกกำลังแบบอุ้มตุ๊กตาหมีสุดที่รักอยู่เลยอะเริ่มเลย
อืมน่ารักจังเลย
รักมากเหลือเกิน เอามันนี่ รักมากใช่ไหม นี่
พี่บอย พี่บอย
ทำไม ทำไม
อย่าอย่าทิ้งตุ๊กตาของเค้กสิคะ เค้กรักมากเลยตุ๊กตาตัวเนี้ย
รักมากนั่นเหรอ
ทิ้งได้ยังไง
ก้มเก็บสิ ก้มเก็บสิเธอก้มเก็บเลย
ไม่ค่ะ ตุ๊กตาตัวเนี้ย เค้กรักมากเลยนะ แม่อุตส่าห์ให้เค้กมา เค้กรักมากเลยนะ ตุ๊กตาตัวเนี้ย พี่บอยอย่าทำแบบนี้สิคะ
ลองก้มดูหน่อยไหม ทำหน้าทำตาของเธอ เข้าถึงบทบาทมากเลย
ค่ะ ก็เป็นการแสดงค่ะ
วันนี้อยากจะบอกนะครับว่าการโชว์ทุกศักยภาพนั้นจะต้องอยู่ในกติกาก็คือจะต้องมีเรื่องราวครับของสิทธิและสวัสดิการของคนพิการและก็การรู้เท่าทันสื่ออยู่ในเนื้อเรื่องอยู่ในการโชว์นั้นด้วยนะครับไปพบกับกรรมการของเรากันเลยครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
กรรมการทั้งสามคนและล่ามภาษามือ ยกมือสวัสดี
เดี๋ยวเราจะมีผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนมาโชว์พร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับคนแรกนี่เป็นผู้หญิง น่าจะเคยได้ยินเสียงเธอว่าเธอนั้นร้องเพลงเก่ง แสดงก็เก่งละครเวทีนี้ต้องบอกเลยฮะไม่มีใครกินทะลงครับผมกับคุณเน็ตการดานะครับส่วนอีกคนนึงครับเป็นผู้ชายคุณสงกรานต์รังสรรค์นั่นเองครับวันนี้พบกับเขาสองคนแน่นอนฮะ
ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ ผู้เข้าแข่งขันที่เข้ารอบนะคะ สองท่านนะคะ ที่เป็นคนหูหนวกนะคะ พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกันในช่วงของโชว์มีดีและเป็นโชว์ของแดนและคุณเน็ตการดาครับ
ขึ้นกราฟิกกติกา
กติกาในรอบโชว์มีดี ผู้แข่งขันจะต้องคิดสร้างสรรค์โชว์เกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของคนพิการ และการรู้เท่าทันสื่อ ร่วมกับแขกรับเชิญพิเศษ เพื่อเก็บสะสมคะแนน และนำไปรวมในรอบถัดไป ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดจะเป็นผู้ชนะในซีซั่นนี้ ดี ศูนย์ หนึ่ง แดน อาลุ่มมาเยอะ และแขกรับเชิญพิเศษ เน็ต การดา วิทยานุภาพยืนยง
แดน เน็ต ในชุดชาวเขา เดินจับมือกัน
ถึงจะแสนนานนานนับแรมปี แต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมา มาเป็นคู่ใจ เก็บรักไว้คงมัน การเวลา หรือจะมาเกี่ยว ใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวัน ที่เธอกับฉันพร่ำรัก รำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวาน รักที่แสนหวาน รักฉันนั้นเพื่อเธอ แดน
เน็ต ฉันจะพาเธอไปเก็บใบชานะ เราไปเอาตะกร้าเก็บใบชากัน
ได้เลย แดนเขาเป็นคนดี ถึงเขาจะไม่ได้ยิน แต่ฉันก็รักเขา
เน็ต ฉันจะพาเธอไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวอาข่าของเรา
อืม
แดน เน็ต สะพายกระบุง เดินไปที่ต้นชาจำลอง
โอ้ นี่ใบชาเหรอ โอ้ อ๋อเด็ดแบบนี้
เน็ตเด็ดใบชาแล้วยื่นให้แดนดู แดนยกนิ้ว
อืม
แดนสะกิดเน็ตทำภาษามือ
จ๋า
เน็ต วัฒนธรรมการแต่งงานของชาวอาข่าของเรา ชุดแต่งงานนะ จะตกแต่งประดับไปด้วยเครื่องเงินต่างๆ สวยงามมากเลยล่ะ แล้วก็จะมีสวมหมวกที่ประดับไปด้วยเครื่องเงินด้วยล่ะ ประเพณีท้องถิ่นของเราในวันขึ้นปีใหม่นะ ก็จะมีการตำข้าว ซึ่งเรียกว่าข้าวปุก เพื่อนบ้านเด็กๆก็จะมาทานขนมกันมาร้องเพลง มาทำกิจกรรมมาเล่นด้วยกัน แล้วก็จะมีการเด็ดใบชาแบบนี้แหละ
อ๋อ วิถีชาวอาขาเป็นแบบนี้นี่เอง
แดนทำภาษามือคุยกับเน็ต
จ๋า
ฉันมีภาษามือจะสอนเธอนะ ฉันรักเธอ
ฉัน
ฉัน อ่ะ อีกครั้งแบบนี้นะ
ฉัน
ฉัน
รัก
รัก
เธอ
ใช่แล้วล่ะ
อืมวะ
เน็ตหยิบมือถือขึ้นมาดู
อะไรหรอ
อะไรอ่ะ งานง่าย รายได้ดี ทำอยู่บ้านก็ได้เงินวะสนใจกดลิงก์บริษัทอะไรอ่ะ ทำไมไม่เห็นคุ้นเลย ดูไม่น่าไว้ใจเลยแฮะ น่ากลัว เหมือนที่เคยเห็นในเฟซว่าเป็นพวกมิจฉาชีพหรือเปล่า อุ๊ยไม่กดหรอก แดนดูสิ เนี่ยใช่มิจฉาชีพหรือเปล่า
งานง่ายๆ รายได้ดี ทำงานอยู่บ้านก็ได้เงิน สมัครด่วนผ่านระบบออนไลน์ ทำงานเพียงแค่วันละ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็ได้เงิน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทแล้ว ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ยังทำงานได้อีก ดีแล้วล่ะที่เธอไม่เชื่อ เราจะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนนะ ว่าจริงหรือเท็จ ต้องระวังให้ดีนะ
อืมอืมขอบคุณมากนะแดน ฉันอะจะระวังให้มากขึ้น
แดนทำภาษามือ
แล้วเน็ตรู้ไหม คนพิการอย่างเราเนี่ย ถ้าอยากทำงานสามารถเข้าไปอบรมอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพของรัฐ มีทั้งงานฝีมืองานการตลาดออนไลน์ แล้วก็คนพิการเนี่ยสามารถทำงานภายใต้ระบบมาตรา สามสิบห้า ได้ด้วย สามารถทำงานอิสระที่บ้านได้ รัฐบาลจะมีงบสนับสนุนให้เราประกอบอาชีพ
อืมโหยดีมากเลยแดน เน็ตดีใจนะที่ได้รู้เรื่องพวกนี้ อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคนพิการอะไม่ได้ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เธอคงไม่ถามฉันอีก ว่าฉันรักเธอหรือเปล่า เสียงหัวใจก็เสียงหัวใจ ให้คำตอบไปแล้วชะดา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 ดัน ได้ยินหรือเปล่าเสียงเสียงหนึ่งที่ลอยอยู่ในสายลมชะดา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 ดัน ได้ยินคำตอบบ้างไหมเธอใช้ใจเธอฟังสิฟังรักเธอ
แดนเอามือเน็ตมาจับ เน็ตทำภาษามือขอบคุณ
ขอบคุณนะ
โอ้โห สวัสดีครับคุณเนทครับสวัสดีแดนด้วยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่เหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในซีรีส์เลยนะ เป็นความรักที่หวานมากเลยของชาวอาขา แสดงว่านี่เป็นชาวอาขา แล้วนี่เป็นสาวจากที่ไหนครับเนี่ย
สาวเมืองกรุงค่ะ
สาวเมืองกรุงใช่ไหมฮะแอบมาตกหลุมรักหนุ่มอาขา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ตอนนี้เราอยู่กับคุณเนทกันดา
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมกับการที่ได้มาร่วมโชว์กับคนหูหนวกแบบนี้
ครั้งแรกเลยค่ะ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้แบบมีโอกาสได้คุยได้สื่อสาร
ครับ
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจถึงแม้ว่ามันจะมีความแบบความยากในการสื่อสารบ้างแต่ว่าเมื่อกี้หลังเวทีเราก็หาวิธีการสื่อสารว่าเราจะคุยกับเขายังไงให้ง่ายที่สุดก็เลยไปหามือถือ
อืม ยังไงเอ่ย <laughs> ครับ
แล้วก็พิมพ์
อืม
อ่าแล้วก็คุยกับเขาอ่ามันก็เป็นการสื่อสารที่แบบง่ายที่สุดตรงที่สุดแล้วเขาก็เข้าใจ
อ่า
อ่าเหมือนแบบว่าเรามีอะไรก็เขียนบอกเขา
แดนครับเป็นไงฮะวันนี้ โชว์กับสาวสวย
ครับผมนะครับก็รู้สึกดีใจนะครับได้พบครั้งแรกเลยนะครับก็ในการฝึกการสื่อสารแต่ผมก็สอนแบบง่ายๆนะครับ
อืม
แต่ผมก็พยายามฝึกด้วยเพราะผมไม่ได้ยินเพลงใช่ไหมครับผมก็พยายามที่จะสื่อสารในเรื่องของการแสดงกับผมนะครับในเรื่องของการแสดงแล้วก็ในเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับหลังจากแสดงเสร็จแล้วนะครับก็ทุกคนนะครับดูจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับก็จนแสดงจนจบนะครับก็รู้สึกดีใจครับ
เอางี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์จากกรรมการของเรากันหน่อย ว่าซีรีส์เรื่องนี้ถูกใจโดนใจอินขนาดไหน น้องทานเชิญครับ กรรมการของเราท่านแรกครับ
ค่ะพอดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วเราก็เห็นแบบว่าเออแดนก็แบบว่าแบบเหมือนเขาก็แสดงความรู้สึกออกมาคือทุกอย่างมันดูไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอพี่เนทร้องเพลงเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันดูมีความกลมกล่อมมากขึ้นในในเรื่องนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะมีอยู่ประเด็นนึงก็คือว่าตรงรายละเอียดเรื่องของสิทธิ์ของคนพิการค่ะในเรื่องของข้อมูลที่อาจจะยังไม่ได้ครบถ้วนมากพอแต่ว่าโดยลักษณะของการแสดงอะถ้าดูในภาพรวมคือดีมากๆเลยค่ะ
พี่ต้องเหน่งครับเป็นไงบ้างครับ
ในแง่ของรายละเอียดนะคะก็ถือว่า ทำการบ้านมาได้ดีนะคะพูดถึงในแง่ของ เราพูดว่าออพอเป็นการแสดงเนี่ยนะคะบางทีเราก็ถามหาความสมเหตุสมผลนิดหนึ่งน่าจะบอกที่มาสักนิดหนึ่งว่าเออเธอมาจากไหนครั้งแรกมาบ้านฉันอะไรยังไงเนี่ยคือเล่าเพื่อเราจะได้รู้ว่าอ๋อความเป็นเหตุเป็นผลมันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ย ความพยายามที่จะถ่ายทอดวัฒนธรรมของอาคาเนี่ยก็ถือว่าโอเคน่าสนใจที่เล่าเล่าไปในในละครด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ต้องเหน่งด้วยนะครับผมท่านสุดท้ายครับพี่ตรีของเรานะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เอาเสียงมาด้วยนะครับพี่ตรีครับแต่ว่าวันนี้เรามีตัวช่วยเทคโนโลยีนะครับ
ผมจะขอใช้เทคโนโลยีช่วยเหลือที่เรียกว่าเทคโนโลยีแปลงข้อความเป็นเสียงหรือ Speech to Text นะครับสำหรับพี่แดนวันนี้ทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับซึ่งวันนี้ก็พิสูจน์ว่าแดนได้ทำในอีกอย่างที่เป็นอีกมุมหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นความพยายามผูกเรื่องมีข้อความหลอกลวงจากมิจฉาชีพซึ่งก็จริงนะครับใครจะเป็นหนุ่มอาคาสาวชาวกรุงที่มาเรียนรู้ในพื้นที่ก็อาจถูกมิจฉาชีพเข้าถึงได้ขอบคุณที่เล่าให้เราให้ผู้ชมทางบ้านได้ทราบ
ขอบคุณพี่ตรีด้วยนะครับขอบคุณครับผม วันนี้เป็นไงพอใจมากน้อยขนาดไหนฮะการแสดงของเรา
คิดว่าวันนี้ผมแสดงได้ดีเยี่ยมครับ
แอบถามคุณเน็ตหน่อยฮะ
ค่ะ
วันนี้ได้มาสัมผัสนะครับกับคนพิการแบบนี้แล้วอยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดนึงไหมฮะวันนี้
ค่ะ รู้สึกว่าทุกท่านมีใจที่เต็มเปี่ยม
อืม
ในการทำสิ่งที่ตัวเองรัก อุปสรรคในการได้ยินได้ก็ตามหรือการมองเห็นก็ตาม มันอาจจะเป็นอุปสรรคในชีวิตเขาแต่เขาไม่ได้รู้สึกว่านี่คืออุปสรรคของเขา
อืม
อืมแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่มันเป็นแรงบันดาลใจให้กับให้กับเรา
ครับ
เออแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแบบนี้ไปแหละทุกทุกคนก็มีโอกาสในการทำเส้นทางของตัวเองได้ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณแขกของเราครับคุณเน็ตกันดา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับและต้องขอขอบคุณครับกับโชว์นี้ของแดนด้วยนะครับผมและโชว์โชว์นี้ต้องบอกว่าห้ามพลาดเป็นโชว์ของม่อนและคุณสงกรานต์ครับ
ดี ศูนย์สี่ มอน นเรนทร น้อยพร และแขกรับเชิญพิเศษ สงกรานต์ รังสรรค์ ปัญญาเรือน
มอนในชุดคลุมเดินออกมา
ผมนะครับมีความใฝ่ฝันนะครับอยากจะเป็นนักแสดงคิวบู แต่ว่าผมเป็นคนหูหนวกผมไม่ได้ยิน แต่ว่าผมมีความสามารถอยู่ในตัวเองนะครับผมสามารถฟันดาบได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่า ผมเคยถูกหลอกลวงมาแล้วนะครับ ผมเห็นมีการประกาศว่า จะรับ นักแสดง คิวบูแล้วผมก็สนใจมากๆเพราะมันเป็นความฝันของผมผมก็เลยเข้าไปที่บริษัทแต่ปรากฏว่าทีมงานบอกผมว่าถ้าอยากจะเป็นนักแสดงจ่ายมาครับ สองหมื่น บาทผมรู้ได้ทันทีเลยว่าหลอกลวงแน่นอนผมจึงออกจากบริษัทนั้นมาและยังตามหาความฝันของผมอยู่นะครับและวันหนึ่งผมก็มีค่ายดังนะครับ ติดประกาศว่า นะครับว่าจะรับนักแสดง สนใจที่จะแบบมาแสดงคิวบูเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์โอ้ยผมชอบมากเลยครับแล้วผมคิดว่าผมทำได้ผมได้ส่งรูปถ่ายวิดีโอของผมนะครับส่งไปเพื่อ เพื่อที่จะแบบ ให้เขาเลือกนะครับว่าผมจะได้รับไหมผมก็รอนะครับรอแล้วก็ โอ้ปรากฏว่า ผมโชคดีนะครับ ผู้กำกับก็เลือกผมและตอนนี้ผมก็กำลังรอคู่ซ้อมของผมครับ
ม่อนถอดชุดคลุมออก ด้านในเป็นชุดนักรบโบราณสีแดง สงกรานต์เดินถือดาบเข้ามา
วันนี้แต่งตัวจัดเต็มนะวันนี้นะ
พี่มาเป็นคู่ซ้อมของผมใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องแล้ว
ว้าวมาเลยครับ
ม่อนและสงกรานต์ฟันดาบกัน สงกรานต์ฟันไปที่ท้อง ม่อนล้มลง สงกรานต์รีบพยุงม่อน ทำภาษามือถามม่อน
เฮ้ย พี่ขอโทษ พี่ขอโทษนะเจ็บมากไหม
สงกรานต์พยุงม่อนลุกขึ้นยืน
ให้พี่ช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรเลยครับ โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับพี่ แล้วเนี่ยนะก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับก็เคยเกิดอุบัติเหตุล้มนะถึงขั้นซี่โครงหักเลยนะครับหามด่วนส่งโรงพยาบาลเลยครับ แต่ผมมีสิทธิ์คนพิการนะครับรักษาพยาบาลนะครับนอนอยู่โรงพยาบาลตั้งสามเดือนนะครับได้รับการกายภาพบำบัดฟื้นฟูนะครับจนกลับมาเดินได้อย่างทุกวันนี้ล่ะครับ
อ๋อ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับผมฟรีนะครับสามเดือนนั้นไม่ได้จ่าย
โอ
อะไรเลย้นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงดังเดิมแล้วครับแล้วผมก็มีความฝันนะครับที่จะตามหาฝันครับ
คราวนี้โอเคใช่ไหม เจ๋งมาก
สงกรานต์ร้องเพลง ม่อนทำภาษามือประกอบเพลง
วันที่ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส นั่งมองไปไร้ซึ่งทิศทางมีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล ในบางครั้งไม่อาจจะทนฝืนกับคำคืนที่ไร้ดวงดาวไฟดวงน้อยไม่อาจจะคลายหนาวของหัวใจ กำลังใจที่พอประทัง ที่เคยมีหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ ไว้ ในคืนที่ฝนร่วงหล่นจากฟ้าได้แต่ภาวนาให้เธออย่าท้อใจแม้วันนี้ จะโหดร้าย แม้คำว่ารักยังกัดกินใจแต่อีกไม่นานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงฝั่งให้บทเรียนชีวิตต่อเติมพลัง ก้าวไป
สงกรานต์กอดคอม่อน โยกตามจังหวะเพลง
โอ้โห สุดยอดสวัสดีครับผมและนี่คือคุณสงกรานต์
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่าเท่มากเลยนะ
ครับ โหขอบคุณมากครับนี่นี่นี่เท่กว่าผมอีก
ทั้งสองคนเลย เคยทำงานเคยทำการแสดงร้องเพลงร่วมกับคนพิการมาก่อนไหม
ครับ น้อยมากครับน้อยมากครับคือเราอาจจะเคยเจอผู้พิการทางหูหรือว่าสายตามาบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ครับครับ
แล้วม่อนล่ะคะ แสดงร่วมกับคุณสงกรานต์เป็นยังไงบ้างเอ่ยรู้สึกยังไง ผมนะครับก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับเพราะคุณสงกรานต์นะครับตอนแรกที่ผมพบครั้งแรกเลยนะครับ
ครับผม
อืม
ก็ยังสื่อสารไม่ได้ใช่ไหมผมก็แอบเขียนใช้วิธีการสื่อสารด้วยการเขียนแล้วก็ค่อยๆสอนภาษามือกับคุณสงกรานต์ไปนะครับโหทำได้เยี่ยมมากทำภาษามือได้ชัดมากผมชอบเหลือเกิน
กรรมการของผมตอนนี้พร้อมหรือยังฮะเริ่มที่น้องทันก่อนเลยครับโชว์นี้เป็นยังไงบ้าง
เราเห็นว่าอย่างของม่อนเองอ่ะคือเขามีความแบบว่าเรื่องของ acting อะไรเงี้ยเขามาในเวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมีพี่สงกรานต์เข้ามามันทำให้การแสดงอ่ะมันมันไม่ได้เป็นแค่การแสดงเนาะแต่มันมีทั้งเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าอารมณ์ร่วมต่างๆที่มันทำให้เราอินไปกับเนื้อเพลงที่มันเข้ากับเนื้อเรื่องด้วยค่ะแต่ว่าอาจจะมีแค่ประเด็นเดียวที่ค่ะรู้สึกว่ามันอาจจะต้องมีการเพิ่มเติมนิดนึงคือในการที่เราจะให้ข้อมูลให้ความรู้ให้การตระหนักรู้กับผู้ชมอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของสิทธิการรักษาที่ม่อนบอกเป็นใจความสำคัญของการที่เราจะสื่อถึงสิทธิของคนพิการอย่างแท้จริงค่ะ
พี่ต้งเหน่งครับเชิญครับ
ต้องบอกว่าม่อนสามารถที่จะ สื่อในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการของคนพิการ สอดแทรกเข้าไปในละครได้อย่างแยบคายมากๆนะคะ
จริงจริงจริง
อันนี้คือดูแล้วก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่รู้ตัวว่าเราได้รับความรู้เหล่านั้นนะคะ
จริง
ก็คือดูเพลินและที่สำคัญเนี่ยมีความรู้สึกว่าจริง
อืม
ดูเป็นละครที่เราเชื่อดูสมเหตุสมผลพอคุณสงกรานต์เข้ามาปุ๊บน้ำหนักจะถูกถ่ายไปที่คุณสงกรานต์ทั้งในแง่ของเอ่อการสื่อสารด้วยภาษามือแล้วก็การอินกับ กับบทการเป็นละครไปเลยนะคะอันนี้ดีมากแต่เห็นด้วยกับน้องทันต้องบอกว่าม่อนมีโอกาสในการที่จะให้ข้อมูล แบบลงรายละเอียดได้เลยเพราะว่ามีคนถามให้เราเล่าให้ฟัง โอ้คนพิการมีสิทธิ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้เราสามารถพูดได้เต็มที่นะคะเอาจุดนี้ไปเพิ่มเติมนะคะเวลาที่มีการร้องเพลงแล้วก็มีการแปลด้วยภาษามือเนี่ยค่ะแบบที่ม่อนทำในวันนี้ถือว่าม่อนทำตรงนี้ถ่ายทอดได้ดีมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่ต้องเหน่งด้วยนะครับรอบนี้เป็นไงบ้างครับพี่ตรีเชิญครับ
งอนครับงอนรู้ไหมว่าพี่ชอบความตั้งใจและการทำเต็มที่ในทุกๆครั้งของงอนงอนในวันนี้มีความมั่นใจและมีการเตรียมพร้อมที่ดีมีการแทรกเนื้อเรื่องที่เชื่อมโยงกันเป็นธรรมชาติกับเรื่องงบวรามฝันของการแสดงเชื่อมไปเรื่องมิจฉาชีพหรือเรื่องการเชื่อมไปสู่สิทธิการรักษาพยาบาลฟรีของคนพิการชอบตอนที่พี่สงกรานต์ร้องเพลงแล้วงอนทำภาษามือพลังไม่ได้น้อยกว่ากันเลยขอบคุณมามาที่มาร่วมในรายการครับท้ายสุด
ดอกเตอร์ตรีทำภาษามือ
พี่ภูมิใจในตัวม่อนมาก
ขอบคุณพี่ตรีด้วยครับขอบคุณครับเราต้องการสื่ออยากจะบอกอะไรแก่คุณผู้ชมบ้างฮะในโชว์นี้ครับ
ล่ามทำภาษามือถามม่อน
ในอนาคตนะครับก็อยากจะให้มีการให้คนหูหนวกเนี่ยได้เข้าร่วมแสดงหนังจริงๆได้ไปเป็นนักแสดงจริงๆนะครับเพื่อที่เขาจะได้เห็นว่าเป็นคนหูหนวกเหรอแสดงได้ด้วยเหรออย่างเงี้ยก็อยากให้เขาเปิดโอกาสให้ผมหรือว่าให้คนหูหนวกได้เข้าไปร่วมแสดงจริงๆครับ
สุดท้ายครับคุณสงกรานต์ครับผมวันนี้อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมสักนิดนึงไหมฮะกับการที่ได้มีโอกาสมาร่วมโชว์กับคนพิการในวันนี้ฮะ
จริงๆเห็นด้วยกับม่อนนะครับผมคิดว่าก็มันมีโอกาสหลายๆอย่างนะครับที่จริงเขาอาจจะทำได้คนที่ได้รับโอกาสคือคนที่ถูกโฟกัสใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าเกิดได้ถ้าได้รับโอกาสผมเชื่อว่าเขาทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็น่าจะมีโอกาสให้กับคนอื่นๆที่เขาอยากเป็นด้วยอย่างเงี้ยให้กับ
ครับผม
ม่อนอาจจะเป็นใบเบิกทางให้กับคนอื่นๆก็ได้อย่างเงี้ย
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับโชว์ของม่อนแล้วก็โชว์พิเศษจากคุณสงกรานต์ด้วยทั้งสองคนเลยขอบพระคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณครับผม
ขึ้นโลโก้สื่อยอดนักสืบสอง
และนี่คือโชว์สุดพิเศษของสองหนุ่มในวันนี้ครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอเชิญคณะกรรมการนะคะฝากอะไรเล็กน้อยนะคะให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันค่ะ
ครับเชิญพี่ตุ๊กเหน่งเลยครับ
ต้องบอกว่าแดนและม่อนเก่งมากๆนะคะวันนี้โชว์ทำได้ดีมากทั้งสองคนนะคะก็อยากจะให้เก็บเอาคอมเมนต์ของกรรมการไปพัฒนาไปปรับปรุงนะคะ ทางเราคาดหวังที่จะดูโชว์ดีๆแล้วก็ศักยภาพในการถ่ายทอดเรื่องสิทธิและสวัสดิการของคนพิการรวมไปถึงการรู้เท่าทันสื่อในรอบต่อๆไปด้วยค่ะ
วันนี้ขอเสียงปรบมือกับทั้งสองคนด้วยนะครับ และวันนี้ต้องขอขอบพระคุณกรรมการของเราทั้งสามท่านด้วยครับน้องทันพี่ตงเหน่งและพี่ตรีขอบพระคุณครับผม คุณผู้ชมครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะกลับมาพบกันใหม่นะครับเราจะมาให้กำลังใจกับคนตาบอดนะครับในรอบของโชว์มีดีแบบนี้นะครับแน่นอนครับคุณเน็ตคุณสงกรานต์ยังอยู่กับเราเช่นเคยพรุ่งนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องเก้ากดสามสิบกับรายการสื่อยอดนักสืบ Season สองวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สร้างสรรค์รายการ อัชราภูลายขาว อภิญญาปรึกษาดี ช่างภาพพนมเกลี้ยงกลม สุนทรพันสวัสดิ์ ประยุทธ์คำแพง ควบคุมการผลิตกฤติกาเกลี้ยงกลม ที่ปรึกษารายการ วิทยุทธบุญนาค เอกมลแพทยานันท์ ผาติยศใจสว่าง ขึ้นโลโก้บริษัทคิซนพลัสจำกัด